เงินร้อยหาบทองพันชั่งโอ้ย
อย่าเจ้าค่ะคุณพระ
ไอ้สีมันระยำจริงๆบอกว่าจะขอนางซ่องกินไปทำลูก
งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื่นชมอุรา
จากตำนานพื้นบ้านนะคะนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แนวตลกเรื่องศรีธนญชัย ห้าห้าห้า หลายคนคาดหวังนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสร้างกระแสและรายได้พอสมควรทีเดียวค่ะแต่การไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าจากภาวะที่เกิดขึ้นว่าขาดทุนแล้วก็ความเครียดต่างๆทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์ถึงกับออกอาการเครียดหนักนะคะแล้วก็มีข่าวว่าการตัดสินใจชั่ววูบกระโดดตึกเพื่อจะฆ่าตัวตายนี่แหละค่ะทำไมเขาถึงตัดสินใจคิดสั้นขนาดนั้นแล้วการที่คนทำหนังเล็กๆคนหนึ่งคิดที่จะทำหนังแต่ว่ามาเจอระบบการสร้างที่มันซับซ้อนดูจะเกินความเข้าใจไปนิดนึงเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาดามคุยกับผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนั้นแล้วค่ะตอนนี้มาดามอยู่กับคุณนพพร อินทรสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทออมทูเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้สภาพจิตใจ
ก็ดีขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามีเพื่อน
อ๋อ
ๆ พ่อแม่โทรมาให้กำลังใจ
ค่ะ อืม
ครับ
พอจะเล่าช่วงนั้นให้ฟังได้ไหมคะว่า วูบนั้นน่ะที่เราคิดตัดสินใจจะกระโดดตึกน่ะมันมันเป็นยังไงบ้างคิดอะไรอยู่คะ
คือ คือวันนั้นผมกลับไปเอา เอ่อ ผ้าใบโฆษณาศรีธนญชัย
อ๋อที่ที่ที่เขาเรียกกันแบนเนอร์ที่ติดป้ายของหนังใช่ไหมคะ
ครับเป็นแผ่นแผ่น เป็นแผ่นใหญ่มากเลยครับก็ก็
เออ
ก็เราก็ ก็ทำใจไม่ได้ที่ ที่หนังนี้มันจะถูกถอด ก็เลยเอาเก็บ
อืม
เก็บมาเป็นที่ระลึก
ค่ะ
ก็ แล้วก็นั่ง แล้วก็ยืนครุ่นคิดมอง มอง เอ่อ มองแผ่นป้ายโฆษณานั่นน่ะครับแล้วก็
อืม
อยู่สักพัก แล้วมันทำใจไม่ได้อะครับเพราะเราคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้มากเลย
ค่ะ เออ เออค่ะ
แล้วก็มันอยู่ในห้วงวินาทีที่มันเหมือนกับ มัน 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 สมองมัน มัน มันมึนไปหมดเลย ณ วินาทีนั้นน่ะครับ แล้วก็
อืม
แล้วก็ไม่รู้ตัวเดิน ก็ ก็เดินออกไปตรงระเบียง
อืม ก็
ก็ ก็คิด คิดแค่ว่า มันผิดหวังอะ ผิดหวังสุด ๆ ในชีวิตอะครับเราตั้งใจ
คือเหมือนเราตั้งใจทุ่มเทกับเรื่องนี้มากใช่ไหมคะ
ตั้งใจ ครับ ตั้งใจทุ่มเทมาก
อืมแล้วก็ทราบมาว่าตึกนี้เองนะคะคุณผู้ชมตึกนี้เป็นบริษัทออมทูนะคะ อยู่แถว
มึง
แจ้งวัฒนะ ก็ทราบมาว่าคุณนพพรก็เคยคิดจะกระโดดจากตึกนี้มาแล้วด้วย
อ๋อ
หรือเปล่าคะ
เป็นที่ ที่ ที่เดียวกันนะครับ
ที่เดียวที่นู่นอืมค่ะอ๋อก็เป็นที่ตรงนู้นแต่ว่าตรงนี้เป็นตึกที่ซื้อมาเพื่อตั้งเป็นบริษัท
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะอืมเดี๋ยวก็เบรกอารมณ์นิดนึงแล้วกันย้อนกลับไปนิดนึงค่ะคุณนพพรเนี่ยทำงานอะไรมาก่อนคะ
ครับ อ๋อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนช่วย
ก่อนที่จะมาทำหนัง
ช่วยบ้านทำกิจการเกี่ยว เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ เกี่ยวกับนายหน้า
อ๋อ ค่ะ
พ่อเป็นนายหน้าขายที่ดิน อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็ซื้อขายเกี่ยวกับที่ดิน
ครับ
แล้วยังไงคะจู่ๆถึงมาสนใจทำหนังได้
ก็ก็ ก็เผอิญชอบ ชอบดู ซีดี วีดีดี
อ๋อ
เป็นเป็นกิจวัตรอยู่แล้วตอนตอน
ค่ะชอบหนัง
ครับตอนกลางคืนนะครับเพราะเป็นคนนอนนอนดึก
อืมค่ะ
ก็ก็ ก็เวลามีข่าว
อืม
บันเทิงอะไรเนี่ยจะจะตั้งใจดูเลยที่หน้าจอทีวีช่องสามห้าเจ็ดเก้าจะดูหมด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ก็เลยมีความสนใจที่จะเปิดบริษัทหนังขึ้นมาอยากจะสร้างหนังสักเรื่องนึงครับคือแล้ว
อืม อืมอืม
แล้วเป็นความตั้งใจที่สร้างหนังเรื่องนี้ด้วยถ้าเป็นเรื่องอื่นก็คงก็คงไม่ทำ
ทำไมคะทำไมไปประทับใจอะไรกับเรื่องศรีธนญชัยคะ
ก็ คือเหมือนเหมือนกับว่าหนังแนวเนี้ย
ว่า
ผมเคยดูตอนตอนสมัยเด็กๆเมื่อ
ข้า
อ่า
เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วแต่ตอนนั้นไม่รู้จำไม่ได้ว่าใครแสดงนะ
ค่ะ เออเออ
ก็ก็ก็เลยอยากจะให้เด็กรุ่นหลังอะที่เกิดขึ้นมามามาใหม่ๆเขาเขาไม่รู้ว่าศรีธนญชัยเป็นยังไงคือใคร
อืมอืม
เอ่อ ให้รับรู้ว่าเออหนังเนี้ยมัน มันมันมันมีสาระมีทั้งให้ให้ให้ทั้งไหวพริบ
เออ
ให้ทั้งแง่คิด รวมอะไรหลายๆอย่างเลยประเพณีพื้นบ้านอะไรหลายอย่างเลยเด็กรุ่นหลังได้รับรู้
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้แสดงว่าคิดดีมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าการทำหนังเรื่องหนึ่งอ่ะมันไม่เหมือนกับที่เราดูตามทีวีหรือตามโรงหนังทั่วไปเนาะคุณนพร
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันต้องศึกษาเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นได้
ใช่ครับ
กลุยทางหรือมีการพูดคุยหรือว่าศึกษามามากน้อยขนาดไหนคะ
ก็มีเผอิญมีผู้กำกับเนี่ยครับเป็นเป็นพี่เขย เขาบอกว่าเขาเขาอยู่ในวงการนี้มาสามสิบปีเคยทำหนังแผ่นมาก่อน
อ๋อ ค่ะ อืม
เราก็เราก็สงสารเขาอะอยากเหมือนกับอยากคือเดิมเนี่ยเขาทำงานแบบรับจ็อบทั่วๆไป
ค่ะ เออเออ
ก็อยากให้เขามีชื่ออยากให้เขาเกิดก็เลยดึงมาเป็นผู้กำกับ
อ๋อ ค่ะแล้วพอดี
ปัญหามันเริ่มมันมันเกิดจากจุดนี้ครับ
<laughs> สงสารด้วยแล้วใจก็อยากทำด้วยลึกๆก็คิดว่า
<laughs> ใช่
<clears throat> มันจะทำได้ <clears throat> แล้วก็เริ่มลงมือทำ
ครับ เริ่มลงมือทำ
คิดนานไหมก่อนที่เราจะเทเงินไปรู้สึก
ผมไม่คิดเลยตั้งใจเพราะว่าตั้งใจทำทำถึงถึงเสียใจ
ตั้งใจทำพอพร้อมปุ๊บทำเลย
ทำเลยครับ
ทำเลยนะคะโหนักแสดงนี่ก็ต้องบอกว่ามีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ปนกัน
ครับ ใช่ครับ
มีคุณโกวิทวัฒนกุลมีคุณดีโลกทองวัฒนา
ใช่ ครับไกรลาศเกรียงไกร
น้องอาร์ตี้ด้วย
ครับไกรลาศเกรียงไกร
โอ้หลายคนเลยนะคะแล้วก็ศรีธนญชัยนี่ก็มีตั้งแต่รุ่นเด็กสามรุ่นเลย
ครับ หลายคน สามรุ่นเลยครับ
ตั้งแต่เล็กๆรุ่นกลางรุ่นวัยรุ่นนะคะ
ใช่ครับ
ก็เนื้อเรื่องน่าจะสนุกอยู่
สนุกครับ
แล้วการถ่ายทำเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะหนึ่งอย่างน้อยละตึกที่เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องซื้อเลย
ก็ก็ผ่อน <laughs> ผ่อนอยู่ครับ
ผ่อนอยู่ <laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
ราคายี่สิบยี่สิบล้านนะ
ยี่สิบล้านเพื่อตั้งบริษัทนี้โดยเฉพาะเลยนะคะออมทู
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
สร้างบริษัทหนึ่งยังไม่พอ
ครับ
ก็ต้องมีกองถ่ายด้วย
ครับ
ค่ะแล้วมีอะไรอีก
เอ่อมีกล้อง
ค่าตัวนักแสดงก็ส่วนหนึ่งแล้ว
ค่าตัวนักแสดงครับ
พวกค่าผู้กำกับ
ครับ
ค่า production ทีมงานต่างๆอุปกรณ์ต่างๆก็ต้องใหม่หมด
ใช่ ครับ
โอ้โห แล้วก็ยังมีนะคะคุณผู้ชมทุ่มทุนมากแล้วก็ให้ใส่ใจรายละเอียดด้วยชุด
ชุด
ของเรื่องศรีธนญชัยเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ใช่ครับ
ทำไมไม่เอาดัดแปลงจากชุดที่เขาขายทำไมต้องไปเอาชุดจากโบราณเลยอะคะ
วัน วัน คืออยากให้มันสมจริงสมจังแล้วก็เราก็ไม่อยากไม่อยากหลอกคนดูด้วยอะครับ
ค่ะ
คือบางชุดเนี่ยมีถึงราคาเป็นหลักล้านก็มีหลักแสน้ก็มี
โอ ค่ะ
ครับ
รวมค่าชุดอย่างเดียวก็เป็นล้านแล้ว
เป็นเป็นเราไปไปเช่ามาจากมาจากกรมศิลป์นะครับ
อ๋อ
ของกรมศิลป์เลย
มีอาจารย์กรมศิลป์มาคุมเรื่องเสื้อผ้าด้วยว่าใส่ยังไงให้ถูกวิธี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหใส่ใจรายละเอียดมาก
ครับ
รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็เท่ากับที่เขาลงข่าวไหมคะสี่สิบล้าน
ใช่ครับรวมรวม
สี่สิบล้านจริงๆเลยเหรอ
จริงครับ เพราะว่า
โอ้โห
เพราะว่าทุนนี่มันในการสร้างหนังอย่างเดียวก็ ยี่สิบ ต้นๆ
ค่ะ
แล้วก็พอเดิมเนี่ยผู้กำกับเขาตั้งงบไว้ประมาณ ห้า ล้าน เจ็ด ล้านปรากฏว่ามัน
เออทำไมมันบานปลายไปขนาดนั้น
มันบานปลาย เพราะว่าคือเรา เราก็ เราก็ไม่รู้ภายในอะนะ แต่ แต่ แต่คิดว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้โกงอะ
อืม
เพราะว่าเรา เรา เราคิดในทางที่ดีว่า คือเขาไม่มีฝีมือมากกว่าครับ
เออเออ ค่ะ
คือบางอย่างเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เอ่อ สปอนเซอร์ เรื่องสปอนเซอร์ เรื่อง เอ่อ การติดต่อโรงเนี่ย เขาทำไม่ได้อย่าง
อ่า
อย่าง อย่างที่เราคิดเลย
อ๋อค่ะ
มันมีปัญหาตรงนี้มากครับ
อืม ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายรอบแรกคือวันที่วันที่ห้ารอบ
รอบสื่อมวลชนวันที่สาม แล้วก็ฉายจริงวันที่ห้า
วันที่สาม วันที่ห้ามิถุนายน
ครับ
แล้วอยู่ในโรงกี่วันคะ
อยู่ในโรงตอนนี้ก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าหนังเนี่ยรู้สึกจะถูกถอดออกไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
โอ้เพราะว่ามาจังหวะแหมเหมาะมากทั้งชนหนังเรื่องแบบภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ด้วยแล้วจังหวะที่มีการเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรกันด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ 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 แล้ว ครับ
ทำให้หนึ่งจำนวนโรงก็น้อย
เวลาก็น้อยด้วย
รอบที่จะชมก็น้อยลงไปอีก
ใช่ครับ
เป็นปัญหาที่
ปัญหาหนัก
อ่ะ
<chuckles>
ลองลองลองพูดสิคะว่าเราพลาดตรงไหนบ้างเผื่อจะเป็นแบบประสบการณ์ให้กับคนที่อยากทำหนังบ้าง
คือ เราอาจจะ ไม่มีประสบการณ์ตรง ตรง ตรง ตรงด้านนี้มาก่อน
อืมอืม
ครับ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องเรียนรู้กันไปอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อืม แต่ในเรื่องการทุ่มเท เราทุ่มเทตั้งใจทำเต็มที่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้กำกับเขาไปดีลกับ เอ่อ ทางโรงไม่ไม่
โรงฉาย
ไม่เข้าใจกันตรงนี้ครับ
อืม อ๋อเป็นเรื่องที่บางทีเราไม่ได้ทำคนเดียวต้องมีทีมงาน
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
ครับ
อ๋อ แล้วที่ว่ามีคนโกงคนโกงอะไรกันไม่มีไหมตกลงตามข่าว
อ๋อคิดคิดไม่ไม่ใช่ คิดว่าคง คงไม่มีอะครับ
คงไม่มีใช่ไหม
ครับ คิดว่าเขา เขา เขาทำ เขาไม่มีฝีมือทำ ทำได้มากกว่า
อืม
ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นบทเรียนแล้วว่าเรื่องดีลโรงหนังก็สำคัญเหมือนกันจำเป็นต้องมีเส้นไหมคะ
ครับ ครับ แล้ว อ๋อ คิดว่าในวงการเราก็ไม่รู้นะ
<laughs>
แต่ว่าเขาว่าต้องผ่านผู้ใหญ่
อืม
อะไรเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
อืมเอ่อการที่กระโดดตึกครั้งนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ครับ
ต้องถามแทนหลายๆคนว่าสร้างกระแสไหม
ครับ อ๋อ <chuckles> ก็ทางกระแสผม <chuckles> มันคง <chuckles> คงไม่ ไม่ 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 มันอยากดังอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือมัน มันหมดทั้งทุกอย่างเลยครับ เราทุ่มเทเรื่องเงินเรื่องอะไร
อืม ค่ะ
พ่อแม่ก็เสียใจครับ
ค่ะ อืมเข้าใจค่ะเข้าใจ อ่าอันนี้ก็ถือถามแทนใจนะอาจจะสะเทือนใจเพราะว่าเราไม่คิดจะทำอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันเจอสถานการณ์ที่มันบีบคั้นอารมณ์เรา
ครับ ครับ
อืม อัน คิดว่าเข็ดกับการทำหนังไหมจะทำต่อไปไหม
ก็ จะถ้าเกิดมีมีทุนก็อยากไปอยากจะสร้างต่อไปไม่อยากให้บริษัทนี้ล้มอะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมเพราะตั้งเป็นบริษัทแล้ว
ครับ
ยังสู้อยู่นะ
ครับสู้ครับ
โอ โอเค เรียกคนมาดูหน่อยสิคะว่าศรีธนญชัยเนี่ยหรืออยากจะพูดอะไรไปถึงโรงฉายหรือคนที่เกี่ยวข้องไหมคะว่าให้มาดูกันหรือว่ายืดอายุไปอีกหารอบเวลาที่ดีหน่อยไหมลองลองพูดกับผู้ที่เกี่ยวข้องสิคะ
ครับ ครับ ก็ ผม มีความตั้งใจสร้างหนังเรื่องนี้มาแต่ต้นแล้วพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ comedy ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
อืมหนังตลกแนว comedy แล้วก็
อ่า แนวตลก
ฉลาดแกมโกงอ่า
ครับให้สาระให้อะไรทุกอย่างก็อยากให้เยาวชน
ค่ะ
เอ่อเด็กรุ่นหลังหรือรุ่นปัจจุบันเนี่ยได้มาดูกันว่าเราสร้างเนี่ยดีจริงไหมถ้าเกิดไม่ดีจริงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราให้เราเราผมผมจะยอมรับเลย
ก็ เออเออ
ว่าหนังเราไม่ไม่ดีแล้วเราไม่มีคนดูเพราะว่ามันไม่ดีแต่นี่หนังมันดีแล้วเราไม่ไม่ได้รับโอกาสที่จะได้รับเรื่องโรงเรื่องเวลา
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็อยากให้ผู้ใหญ่ เอ่อให้โอกาสที่
อืม
ผู้ใหญ่นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าว่าว่าเราจะติดต่อทางด้านทางติดต่อทางผ่านใครนะฮะให้โอกาส
ค่ะ เออ
บริษัท พร้อมทูแล้วก็ภาพยนตร์ศรีธนญชัย ได้มีโอกาสได้ได้ฉายให้ประชาชนได้ได้ได้ดู
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่ามันเป็นยังไงดีจริงไหม
อืมอืม
โกหกไหม
ค่ะ
ครับ
มาพิสูจน์กันนะคะ
ครับ
อนาคตถ้าจะเป็นหนังแผ่นหรืออะไรว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้อยากให้มาที่โรงกันดีกว่าเพราะว่าลงทุนไปเยอะอย่างที่บอกนะคะสี่สิบล้าน
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณนพพรค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะการทำหนังที่เราได้ยินปัญหาอุปสรรคมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่างานศิลปะกับธุรกิจเนี่ยถ้าจะไปด้วยกันได้ดิฉันคิดว่ามันมีทางเดินอยู่ค่ะอยู่ที่คุณจะต้องหาทางเดินร่วมกันนั้นได้อย่างลงตัวค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนค่ะ
ฮะเด็กนรกเด็กทารก นั่นไงกูว่าแล้วนี่ควายหรือคนเนี่ย